คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดพา FC มาตามแนวทางของน้องปังปัง แล้วก็ของน้องข้าวปั้นนะคะ และของคุณพ่อลึกลับนะคะ หรือว่าเป็นฮานอยรวมเลยนะคะ แอดจะเฮ็ดเป็นฮานอยรวมให้กับ FC ได้รับชมรับฟังเลยนะคะ ถ้า FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นนะคะ นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นที่น้องข้าวปั้นบอกไว้ก่อนไปโรงเรียนนะคะ ก็คือ 118 918 11 18 91 98 นะคะ ออกเช้าเย็นนะคะสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นให้ไว้ก่อนไปโรงเรียนเด้อค่ะสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นของคุณพ่อลึกลับนะคะ วิ่ง 2 กับ 8 นะคะ เลข 3 ตัวนะคะ จะมี 482 481 นะคะ 2 ตัวจะมี 48 42 82 81 41 นะคะสำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับ ของมือนี้นะคะ ก็คือวันที่ 23 นะคะ ต่อมานะคะ ต่อมานี่จะเป็นของน้องปิงปองนะคะ น้องปิงปองให้ 3 ให้จีน หุ้นจีนบ่อ๋อ น้องปิงปองให้หุ้นจีนนะคะ ก็คือ 30นะคะ แล้วก็ 036 หุ้นจีนนะคะ เวลาแอดกับฮูเดอร์ค่ะว่าออกจังใดนะคะ แต่เอามาฝากให้กับ FC เผื่อ FC ซื้อนะคะ เพื่อ FC ซื้อหุ้นจีนนะคะ แล้วก็ของปูจิโกงนะคะ จะมี 780 842 78 70 80 84 82 42 นะคะสำหรับของปู่จิโกงนะคะ แล้วของน้องปังปังอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวขออนุญาต stop ไปสักครู่นะคะ พอดีแอดหาของน้องปังปังยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นี่นะคะสำหรับของน้องปังปังนะคะ เด่น 8 กับ 0 ลาวนะคะ ลาวเด่น 8 กับ 0 นะคะ เลขฮานอยนะคะ จะมี 020 747 02 00 77 47 82 84 นะคะ เบอร์โทรน้องปังปังอยู่ด้านล่างนะคะ หรือว่าผู้ใดอยากจะโทรหาน้องปังปังโทรหาได้นะคะ และต่อมาของปู่ศรีสุโธนะคะ ของปู่ศรีสุโธลองเอาไปเล่นฮานอยพิเศษดูนะคะ 8ขอโทษด้วยนะคะ 98868 นะคะสำหรับแนวทางของแต่ละสำนักเด้อค่ะ FC มักกะพิจารณาเมืองนะคะนี้นะคะ อันนี้ของหุ้นจีนนะคะ หุ้นจีนของน้องปิงปองนะคะ ของปูลึกลับเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ ของน้องข้าวปั้น ของปู่ศรีสุโธน้องปังของน้องปังปัง แล้วก็ของปู่จิกโกงนะคะ เบอร์โทรของปู่จิกโกงอยู่ด้านล่างนะคะสำหรับแนวทางแอร์กระแดมาฝาก FC แล้วนะคะแต่ FC ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอร์ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก FC สำหรับคลิปนี้แอร์ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า